หมดปัญหาการโดนโกงและการโดนเกรียนไอดีเพียงแค่เข้ามากลางกับแอดเอกพัฒน์ชูจิตแห่งกลุ่ม Onepiecebountyrush Thailand กลุ่มนี้มีสมาชิกมากกว่า 100,000 คน รับกลาง 24 ชั่วโมง และมีไอดีดองเพชรราคาถูกจำหน่าย ของแท้ต้องแอดเอกใจเกเรเท่านั้นครับ ลืมบอกไปลิงก์อยู่ใต้คลิปนะจ๊ะ
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมคลิปนี้เรากลับมาอยู่กับเซเฟอร์เนี่ยครับผมเป็น EX ช่วง 3.5 ปีนะครับผมนะเข้ามาก่อนแชงคูดฟิล์มเรดนะครับผมนะเป็นภาค movie นั่นเองนะครับผมเป็นหลายเป็นตัวละครที่แบบว่าสายโล่ที่ถึกมากๆเลยนะครับผมและแน่นอนคลิปนี้ได้รับการสนับสนุนจากน้อง เรือ 4E นะครับผมนะขอบคุณจริงๆนะครับผมนะเป็นเซเฟอร์บูตันนะครับผมนะ sup 160 162นะครับผมแล้วก็เป็นเหรียญ3เอเนลนะ นะผมให้ยืมไม่ดีมาบอกพี่ต้อจัดให้หน่อยนะครับผมสำหรับเซเฟอร์บูตันมีคนอยากดูผมก็จัดให้นะครับผมนะมาดูกันว่าความถึกความเถื่อนจะเป็นอย่างไรนะครับผมต้องบอกเลยนะว่ามันโคตรเก่งเลยนะครับผมและถึกมากๆเลยนะเหมาะสำหรับคือต้องบอกว่ายุคนี้นะครับเซเฟอร์มันก็โดนล้างสถานะง่ายไปนิดนึงนะครับผมถ้าโดนโซโลนะแต่ว่าตัวอื่นผมบอกเลยว่ารับมือได้ง่ายมากนะครับผมรวมถึงคิสรอด้วยนะนี่นะครับผมโอเคเราไม่เติมเกรดเลยนะครับผม <laughs> เพราะมีแฮกนะครับผมนี่มาถึงโดนไปก่อนดึงทมินนี่ไง ตีโรเจอร์ต้องการอะไรเพื่อนนะครับผมนะโรเจอร์ผมกระเด็นไปเลยนะครับผมคือโรเจอร์นี่ต้องบอกว่าง่ายเลย easy นะครับผม easy เลยนะเป็นเหรียญ3เอเนลด้วยนะครับผมนะก็จะถึกมากๆเลยถ้าธงน้อยนะครับผมจะถึกแบบเกิน 20% นะผมที่ buff เข้ามานี่ไงโดนไปก่อนนะครับผมนะรถ buff ดูดิคุณดูฮากุบะตีผมนี่ไม่เข้าเลยนะครับผมสายวิ่งนี่คือแบบ มาเหอะจริงๆนะผมไหวเลยอ่ะไหวโดนไปก่อนนะกุบะแล้วก็ Smasher ไปหนึ่งทีเรียบร้อยครับผมฮากุบะมีผลปีศาจก็จะแรงนะจ๊ะหินได้หน้านะครับผมมีคนถามว่าแล้วหินได้หน้าพี่ต้อเล่นยังไงก็บอกว่ารอศัตรูติดบูแล้วค่อยหินได้หน้านะครับผมยื้อไว้ยื้อไว้จะเป็นต้องโดนนะไม่จำเป็นต้องใช้แบบต้นเกมอะไรเงี้ยไม่จำเป็นนะครับผม โรเจอร์ปาดไปไหนวะ โอเคผมยืนให้ตีเลยนะครับผมนะสบายอ่ะดูดิคุณดูดิแล้วเดี๋ยวเราก็ไป knock back นะครับผมสวัสดีครับโรจวยลด buff ไปหนึ่งทีเรียบร้อยโอ้โหต้องการจะลด buff แต่ฆ่าเลยไง Smasher ทมินเนอร์นะครับผม ช่วงนี้เสียงกลับมาแหบนะครับผมเพราะว่านอนน้อยมากเลยนะช่วงนี้ตัดคลิปดึกนะครับผมนะ เดี๋ยวจะรีบกลับมาเสียงให้ดีนะครับพยายามกินยาอมอยู่นะ <laughs> โอเค เป็นไงไหวไหมไหวนะครับผมแหมผมนึกว่ามีฮอกจะไม่ไหวซะแล้วเซเฟอร์ถ้าใครมีเซเฟอร์อยู่ในทีมนะผมปล่อยเขายืนคนเดียวนะจ๊ะอย่าลืมนะโอเคอุตะมาเดี๋ยวโดนแช่นะครับผมเดี๋ยวโดนแช่ต้องระวังนี่เก็บ skill หนึ่งไว้ก่อนนะครับผมคิดรออยู่ฝั่งเรานะ โอเคมีตัวไปข้างหลังนะครับผมเดี๋ยวให้เพื่อนไปไอ้นี่ละกันเซเฟอร์กันได้ธงเดียวนะครับผมพยายามกันธงเดียวแล้วกันอย่าออกธงเยอะนะ โอเค อู้ลูฟีดมาอุตะนะครับผมแล้วก็ Smasher ไม่ให้โดนสถานะอะไรลูฟีดต้องการอะไรนี่โดนโอ้โหล้มด้วยนะครับผมนะโอเคสวัสดีครับบิ๊กมัมดึงมั่วไปแล้วอุ้ยโดนอุตะติดบูนะครับผมโอเคเดี๋ยวต้องหินไดนวยซะแล้วหินไดหน้าพิฆาตไปนะครับผมนะแล้วก็มี Smasher นะผมเห็นไหมผมใช้หินไดหน้าในช่วงติด boost นะครับผมโอเคหลบพลิ้วนิดหนึ่งเรียบร้อยครับลูฟี่แตก โดนเมเซอร์รักษาสิวไปทีนะครับผมนะ บอกเลยหน้าใสอยู่แล้วนะครับผมถึงจะแก่ไปนิดนึงไม่ไงโอ้โหบิ๊กมัมโดนเลยนะจ๊ะไม่ไงแก่แต่เก๋าเข้าใจไปน้องอยู่มา 3.5 นะครับผมนะ4 ปีแล้วไงโอเคนะครับผมในหินในหน้าผมใช้ถูกจังหวะนะครับผมเราก็จะไม่แตกกันนะโอเคก็จบไปแม่แรกครับภาคไม่รู้เรื่องเลยนะติดแข็งไปก่อนนะครับผมนะโอเค ก็ไปชมตอนที่2นะครับเล่นเป็นแบบ full gameplay ครับผม
ใครที่กำลังมองหา ID ดองไปเปิดกาชา ผมมีเว็บมาแนะนำนั่นก็คือ Zombie Rush นั่นเองนะครับผมเป็นเว็บสุ่มกาชา ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 10 บาท ซึ่งคุณสามารถลุ้นรับ ID ดอง 5,000 เพชรในราคาถูกสุดๆ รวมไปถึงตัวละครระดับ Extreme ใน ID ด้วย โอ้โห คุ้มขนาดนี้นะครับผมมีทั้งระบบ iOS และ Android ไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปไปกดกันได้เลยนะจ๊ะ
โอเคครับมาดาเชโดราครับผมตาที่2กันหน่อยนะครับผมเราเล่นแบบ full gameplay กันเลยทีเดียวนะผมเรามีบิ๊กมัมด้วยนะเดี๋ยวขออนุญาตไปธง2ละกันนะครับผมแล้วก็มีบิสต้าด้วยนะ นะผมใส่วิเป็นบิสต้านี่ไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่นะ <laughs> เพราะมีฝั่งนู้นมีแชงแล้ว สวัสดีครับโรเจอร์โรบมาโอ้โหโดนไป3,000โรเจอร์อะไรเอ้ยใครมาใคร warp มาว่าเมื่อกี้ใคร warp มาว่าเมื่อกี้นะผมมองเห็นเงาแวบๆไม่โดนผมนะ มาเลยมาเลยหลบทมินนะผมนะนี่ต้องดอทพิวๆนิดนึงนะดอทพิวๆนิดนึง perfect นะผมต้องอ่านเกมนะโอเคเดี๋ยวเราไปกลางเลยนะครับผมไปกลางกับแอดเอกพัฒน์เลยนะผมนะยืนเฉยๆ ตีหน้าเลย อะไรกันเนี่ยโอ้ไม่ เอาเสียธงเอา <laughs> เสียธงนะผมเมื่อกี้แม่งพลาดไปนิดหนึ่งหูแชง โอเคครับเกิดใหม่นะครับผมนะแชงก็แรงไปปะเนี่ยนะครับผมเมื่อกี้ผมไม่ได้อยู่ในธงไงประเด็นนะครับผมนะคือผมโดนไอ้ปืน <laughs> เรียกว่าอะไรนะอินซียางยืดนะสวยแชงตายนะครับผมโอเคยังมาอีกไคโดไม่ไง Smasher ไปก่อนมาบลักล้มเหมือนนี่ไงโดโหแรงแรงไคโดช่ำไคโดโดนดอกละ200เรียบร้อยครับผมแตกเป็นงาแขนดำทมินว้ยยุคนี้ได้หมดอะพวกไคโดคิงเนี่ยผมว่าสู้ได้รับมือได้สบายนะครับผมเพราะเขาไม่โดน knockback ด้วยนะแต่คิงอาจจะระวัง skill หนึ่งเขานิดหนึ่งนะ โอเคแชงก็กลับมานะครับผมเดี๋ยวได้ล้างแค้นนิดหนึ่งเราต้องอยู่ในธงนะผมถือตึกนะเมื่อกี้ไม่ได้อยู่ในธงโดนแทงหน้าหงายไปเลยนะครับผมโอเคอุ้ยเขาจะติด boost เขา skill ไม่ทันนะครับผมเขาไม่มี skill ไอ้ skill หนึ่งแล้วนะโอเคหลบออกมานะผมพลิ้วจัดนี่ไงโดนไปนะครับผมโล่มี shield อย่างนั้นเหรอ โอเคเขาชนะเราไม่ได้นะครับผมแต่เขาติด boost ก็ตามแต่เขาชนะเราไม่ได้นะครับผมโอเคหลบแล้วไม่เนี่ยผมเล่นในธงนะสำหรับตัวนี้นะครับผมนะ เอาแยกย้ายหมดเลยดูดิไม่กล้าเลยเว้ยเฮ้ยหนีหมดเลย <laughs> อะไรของพวกคุณเนี่ยหนีผมทำไม ผมไม่หล่อไม่เท่หรือไงจัดมีหลบออกมานะครับผม ผมจะไม่รีบออก skill นะครับผมนะไม่รีบออก skill ไม่รีบออก skill นะนี่ไงออกตอนนี้นี่แหละปังเรียบร้อยครับผมถ้าเกิดคุณออก skill จังหวะที่เขา skill พอดีเนี่ยมันจะ cancel เลยนะครับผมไม่ใช่เขาเรียกว่ามันจะเป็นการแบบว่า ไม่โดน damage เลยนะอันนี้ถือว่าดีมากๆเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรากันธงก่อนนะ ไคโดมานะครับผมเดี๋ยวเรากลับไปกันธงบ้านก่อนไม่ได้เดี๋ยวเขา warp มานะครับผมเราอันตรายอันตราย แต่มีคนมาธงกลางเหมือนเขาจะไม่ warp มายังไงก็ไม่รู้มีคาคูด้วยป่ะหินไดหน้าเลย อะไรวะเนี่ย <laughs> สวยเฮ้ยเดี๋ยวแพ้มาเนี่ยโอ้เกือบแพ้นะครับผมหินไดหน้าว่าวไปนิดนึงอะไอ้บ้า <laughs> โอเคครับผมไปพบแมตช์ที่3กันนะ เอาล่ะครับมาตาที่3กันเลยนะจ๊ะสำหรับเซเฟอร์เลยครับนี่โอ้บูตันเลยเนาะโอเคดึงเลยนะผมนี่ไงเขามีใครโดนอีกแล้วขอให้ warp มาเถอะอยากเจอขอให้ warp มาแค่นั้นแหละนะครับผมนะท้าทายนะครับผมมีสติ๊กเกอร์ท้าทายไหม <laughs> อย่าเลยนะครับผมนะเดี๋ยวมันมาจริงนะผมเดี๋ยวหลบไม่ได้หน้าแหก คนดูบอกโอ้หน้าแหกเลยพี่ต้อนะครับผมนะ นะครับผมดู map ดีๆดู map ดีๆเผื่อมานะ โอเคครับผมเดี๋ยวเราเข้ากลางก่อนเดี๋ยวยังไงผมกลัวใครโดน warp มาว่ะนะครับผมแม่น่าจะอยู่นะ อยู่กับผีอะไรเราเป็นแมนเลือดเหลือแค่นั้นนะผมโอเคเดี๋ยวเราเข้ากลางก่อนนะคือเล่นเซเฟอร์อยู่ในธงเดียวนะครับผมอยู่ในธงเดียวที่เป็นธงที่คุณมั่นใจว่ามันเป็นธงที่จะต้องปะทะนะครับผม ในไงเบนแมนโอเคอย่าเบนแมนอย่ายืนในธงเลยนะจ๊ะเดี๋ยวผมจะได้ไม่กระเด็นด้วยนะผมโอเคมายังไงเนี่ย โอเคหลบออกมาไม่โอ้โหดีอยู่นะครับผมก็ไม่มีฮาคิเห็นไหมผมพยายามจะสังเกตไหมผมพยายามจะ skill ยัดนะครับผม skill ยัดจังหวะที่เขาใช้ skill นะคือผมก็ต้องอ่านเขาอีกทีนะเอ้ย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 ผมมาแล้วนะครับผมหินได้หน้าเลยนะครับผมนะโอ้เก็บไม่ได้แล้วเพื่อต้องการเข้าตรงกลางเมื่อกี้ผมเกือบเสียถ้าเสียตรงกลางคือโอกาสเอาคืนยากมากแล้วนะครับผมโอเค Smasher เลเซอร์ทมินโอ้โหโดนว่ะเดี๋ยวติดแข็งโอเคโอ้ถึกอยู่นะถึกอยู่นะเขาเอาเราไม่ได้ขอบคุณครับผมแหมยางยืดมาเฉย โอเคหลบออกมาระวังเขา skill นะครับผมอ้าวตายไปแล้วโอเคครับเดี๋ยวเราจะกันแค่ตรงเดียวนะเพราะว่าเรากลับไปไม่ได้อ้าวโอเคแล้วตรงนี้ไม่ได้แล้วว่าคิงมาระวังคิงนิดนึงเพราะเขาปิดทางเข้าตรงนี้นะครับผมดีนะเขาปิดอย่างนี้นะครับผมมันก็โอเคหลบออกมานะจ๊ะ ไปไหนคิง Smasher พิฆาตไปทีนึงโอเคข้ามหน่อยนะครับผมนะเดี๋ยวผมโอ้โหตรงกลางโดนจนได้นะไม่ได้วะ ตรงกลางโดนตรงกลางโดนเนี่ยครับผมมันต้องอยู่ในธงธงเดียวอะแต่เมื่อกี้ผมกลัวไปผมไปกันคิงกันเนี่ยสังเกตไหมถ้าเกิดผมโดนอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ค่อย work นะครับผมโอเคเขาดอนแล้วเรียบร้อยยัดหน้าไปนะครับ Smasher แล้วก็ดึงให้เสร็จดึงให้เสร็จโอเคขอให้ดึงให้เสร็จโอเคครับผมมีสายมัดมาครบตัวนะ ขอบคุณมากนะครับผมนะโอ้โหลูฟี่เล่นดีนะผมชอบเนี่ยผมกดหัวใจด้วยนะขอบคุณจริงๆนะ เป็นสายโล่ที่จริงๆต้องเน้นในธงแหละนะครับผมต้องเน้นอยู่ในธงเลยนะออกนอกธงไม่ค่อยดียัดหน้าไปก่อนนะครับ โอเคเขาไม่ติดบูนะครับผมอย่างนี้เราน่าจะพอรับมือแชงได้นะอะไรจะอะไรซ่า นะครับผมพยายามนะผมพยายามจะ skill ให้มันเข้าพอดีนะครับผมแต่เขายังไม่ knockback นะ โอเคหลบพิฆาตอ้าวเฮ้ยโดนเว้ย เอาจิ้มไปไหนอะจิ้มไปไหนเฮ้ยไปล็อกเป้าคนอื่น โคตรตึกเลยเนี่ยครับผมโอ้โหบูตันมันถึกจริงนะคุณดูดิแชงตีไม่เข้าเลยนะครับผม19โอ้โหแต่ว่าธงบ้านโดนว่ะไม่มีใครไปกันธงบ้านเลยนะเรียบร้อยครับผมโอ้โหแพ้จนได้ครับเพราะธงโอ้ธงบ้านไม่ใครโดนนะไม่ทันจริงนะผมขออภัยแล้วไปพบตาสุดท้ายกันหน่อยดีกว่าครับผม เอาละครับตาสุดท้ายนะครับผมยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูนะครับผมฝากกด subscribe กันด้วยนะครับผมทำให้แล้วนะมีคนบอกอยากดูเซเฟอร์บุตตันผมเพิ่งหาได้จริงๆนะครับผมแล้วก็ขอบคุณน้องเอ็ดเวิร์ดนิวเกตจากเรือ 4E ด้วยนะ นะผมขอบคุณมากไคโดอุตส่าห์มาเติมเกตให้พี่นะขอบคุณจริงๆนะครับผมนะ <laughs> ฝาก subscribe กันด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมกับน้องเอ็ดเวิร์ดนิวเกตกันด้วยนะครับผมนะขอบคุณจริงๆนะครับผมโอเค ไคโดเขา warp ไปธงบ้านนะครับผมเดี๋ยวผมจะ move ไปธงบ้านเลยนะแต่จะไปทางเรือที่2นะจะไม่ไปเรือนี้นะครับผมโอเคตรงนี้ผมไม่สนนะผมไม่สนนะแต่ขัด skill ไว้ก่อนนะครับผมนะโอเค ไม่เป็นไรดึงเลยดึงเลยไม่เป็นไรครับผมถอยออกมาก่อนนะโซโลมันชาร์จใส่เลยนะครับผมไม่ค่อยอยากปะทะโซโลเสียเวลาโอเคเดี๋ยวเราเข้าธงก่อนนะครับไม่เป็นไร พอเข้าธงเราจะ cooldown skill เร็วขึ้นคุณเห็นไหมความเร็วของการ cooldown skill หนึ่งมันจะไวมากๆเลยนะ โกลเด้นวีคไม่มานะครับผมโกลเด้นวีคปล่อยเรานะโอเค knockback เพื่อนนะผมเติมเกตเสร็จแล้วผมฝั่งตรงข้ามก็ได้ธงกลางนะครับผมไม่เป็นไรนะ โอเคเดี๋ยวค่อยช่วยแห่สวยครับผมเขาตัดเลือดให้โอเค นี่ครับผมพยายามจะวิ่งตามสายวิ่งนี่ไงเรียบร้อยครับผมโซโลแตกเลยฮะโอเคเฮ้ยชนะธงเลยเหรอไวไปไหมไวไปไหมหลบออกมาเดี๋ยวผมจะหินไดหน้าแล้วครับผมหินไดหน้าจังหวะนี้แหละบอสจะได้ชนะธงนะครับผมหินไดหน้าทำไมเรียบร้อยจ้ะไม่ไง skill ยัดหน้าโอ้โห3 2 1เรียบร้อยครับผมจบไปโอ้โหตอนนี้จบไวนะครับผมขอบคุณจริงนะครับผมนะยังไงก็เสร็จ subscribe นะครับผมพบใหม่คลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับ